หรือว่าเรือเอกอาจณรงค์พานุวิไลผู้ควบคุมทีมงานมาทุกปีครับปีนี้อาศัยล่มใบบุญได้ข่าวว่าน่าจะอยู่ที่วัดหัวดงหรือย้ายหรือยังผมไม่ทราบนะ
ครับ
มาใหม่ๆอยู่วัดหัวดงก่อน
เรียกว่าวันนี้ผู้กองคนโก้พี่โบของน้องๆนั้นในนามของเจ้าแม่ประดู่ทองนั้นดูที่ว่าจะเข้าไปเล่นรอบลึกหรือไม่
เดี๋ยวนี้หน้าตาหล่อขึ้นนะ
ครับ
ติดเรือเอกแล้ว
คนก็มีราศี
มีราศี
ครับ
ก็คงจะ นายพันมาเร็วๆนี่แหละครับ
ครับก็คงจะต้องปรับ
นาวาเขาเรียกนาวาตรีนายพัน
ใช่ เราหันไปที่นู่นครับ เสียงปี โหยหวนครับลำจวนใจเหลือเกินครับคู่นี้ แม่ติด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 แม่แม่
ออก
เสียงปีต่อตั้ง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 แต่ว่าปีที่นี่ดังไม่เท่าแต่ที่โน่นเท่าแต่ที่โน่นดังแล้วมีอำนาจเพราะว่าต้องสามารถจะขับไอ้สองลำไปอยู่ที่จุดปล่อยเพราะว่าไงก็ต้องปล่อยไงก็ต้องปล่อยปล่อยมาแล้วแม่เจ้าแม่ประดู่ทองบอกไม่รอแล้วเรือพระก็เรือพระจังหวะเรือพระก็เรือพระจังหวะวันนี้เป็นเกมกีฬาของผู้ตายถวายกองทัพเรือหน่อยถวายกองทัพเรือหน่อยเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือพระรองแห่งสนามนี้ไม่ต่ำกว่า20กว่าครั้ง20กว่าหนที่ประดู่ทองเข้าชิงรอบรองชิงชนะเลิศแต่ว่าวันนี้มาเจอก่อนที่จะเข้ารอบว่าใครจะอยู่กองใครจะอยู่ขอแต่ต้องรออีกหนึ่งเที่ยวตอนนี้พอหลวงพ่อจักรว่าเฮ้ยขอแบ่งบ้างขอแบ่งบ้างจะแบ่งได้ไม่ได้
ครับแต่เข้าสู่ทางโค้งดูที่ว่าร่องน้ำสีแดงก็คือเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือจากชลบุรีบอกว่าเข้าสู่สไลด์โค้งสไลด์โค้งตั้งหลักตั้งเหลี่ยมนี่ก่อนก็คือร่องน้ำแดงเจ้าแม่ประดู่ทองเจ้าแม่ประดู่ทองพายแรงแสงหนีจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ครับในเมื่อร่องน้ำสีน้ำเงินก็คือพรหลวงพ่อจักรวีทีสปอร์ตกอดคอแต่มองตามสายตาเจ้าแม่ประดู่ทองฉีกหนีมาแล้ว
หนีจะหนีได้หรือไม่สไลด์โค้งก่อนแม่สาวแก้มเรือทหารเรือพายและใจต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างจับว่าแล้วทหารเรือจะพายแรงแซงหนีได้หรือไม่พอลงจากเวทีสปอร์ตกอดด้วยกอดด้วยจะกอดได้แซงได้หรือไม่ได้
ว่าแล้วประมาณ60 เมตรสุดท้ายบอกว่าถ้าเป็นวันเล็กก็ระยะสุดท้ายครับระยะที่4แน่นอนครับแต่คู่นี้ไม่แน่ครับเพราะว่าแม่สาวแก้มเรือทหารเรือกองทัพเรือครับหน่วยต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งจังหวัดชลบุรีหนีเข้าเส้นชัย
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำแดงเจ้าแม่ประดู่ทองเป็นเรือชนะเจ้าแม่ประดู่ทองเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ครับมาดู